รีวิวครับผม DC หนึ่งร้อยห้า X อัพเทอร์โบซิ่ง คลิปนี้เราก็ไม่ได้รีวิวตัวเทอร์โบให้ดูนะครับผม ใครอยากเห็นสเปคเทอร์โบก็ไปดู ที่ผมลง DC เก้าห้า นะครับผม เหมือนเดิมนะครับผม โบใหญ่ หมกฝาหน้าเล็ก ที่เราต้องหมกเพราะว่าพื้นที่จำกัดนะครับ จะไปทำลูกใหญ่ไม่ได้ นะครับผม แกนเทอร์โบเริ่มเทิมนะครับผม ทุกอย่างตรงจุดตรงรุ่น ไม่ต้องดัดแปลงรถลูกค้า นั่งเขาเดิมได้เลย ตามที่ผมรีวิวตัว เก้าห้า ให้ดู ทุกอย่างตำแหน่งเดิม ไม่โยกไม่ย้าย พยายามคงสภาพเดิมให้นะครับผม ทำโบโมปั๊ม เรื่องน้ำมันกินกว่าเดิม <laughs> จากที่เคยเกี่ยววันละเจ็ดสิบลิตรก็กลายเป็นร้อยลิตรนะครับผม ว่าแรงดีไม่มีตก อยากแรงก็ต้องกินน้ำมันนะครับผม สู้ดีแน่นอนนะครับผม กับสเต็ป อัพโบสูตรช่างบิ๊กนะครับผม เสียงก็หวาน เกี่ยวทั้งวันรับประกันไม่มีปัญหาเครื่องร้อนนะครับผม แพงหน่อยแต่ก็จบ ที่เราคิดแพงเพราะว่าเราต้องดูแลลูกค้าหนึ่งฤดูงานนะครับผม มีปัญหาอะไรต้องมาดูให้ลูกค้านะครับผม ราคาแพง เรื่องน้ำมันก็หยอกเล่นนะครับผม เพราะว่าลดแรงม้าเยอะแล้วก็ไม่ต้องใช้รอบเยอะนะครับผม เพราะเดิมๆเคยใช้ สองพันสี่ สองพันห้า ก็ลดประมาณ สองพัน สองพันหนึ่งร้อย นะครับผม ไม่ต้องใช้รอบเยอะ เพราะรอบเครื่องมันลอยตัวได้แล้วก็ ประหยัดน้ำมันนะครับผม มันก็ประหยัด จากเดิมๆเราใช้ สองพันสี่ มันกินน้ำมันเยอะ เราก็ลดรอบเพราะว่ากำลังมันเยอะแล้ว ตามที่ผมเคยรีวิวตัวเก้าห้าให้ดู อันนี้ตัวหนึ่งร้อยห้านะครับผม ก็คล้ายๆกันนะครับผม ต่างกันที่แรงม้านิดๆหน่อยๆ สเปคเครื่องตัวเดียวกัน ปั๊มตัวเดียวกัน นี่ครับผม ตรงรุ่นนะครับผม ไม่ติดไม่เกะกะ ไม่ร้อน แพงหน่อยก็จบ ดีกว่าทำถูกแล้วมีปัญหาช่วงเกี่ยวข้าว โอ้โห ช่วงนั้น ต้องจอดนะครับผม ถ้ามีปัญหานะครับ คือเราก็มั่นใจ เราไม่อยากมาแก้งานนะครับผม อยากทำแล้วจบ โอเค ถ้าศรัทธาช่างบิ๊กก็ ถามได้ครับผม อ่า สเปคนี้ผมรับจบที่ สองหมื่นห้าพัน บาท พร้อมประกันหนึ่งฤดูงานนาปี ฟรีทุกอย่างครับผม นี่คือการรับประกันนะครับผมถ้าไม่ดีก็ไม่กล้านะครับผมไม่กล้ารับประกันอะไรไม่กล้าพูดเลย ก็เผื่อไว้เหตุฉุกเฉินนะครับผมใกล้ไกลแค่ไหนไม่ต้องกลัวนะครับผม ถ้าคุณมั่นใจแล้ว จากศรีเกษสู่ มหาสารคามนะครับผมก็แค่ปากซอยนะครับผม ปีนี้ก็น้ำท่วมเยอะนะครับผม ก็เริ่มเตรียมฤดูกาลรถเกี่ยวแถวมหาสารคามเนี่ยน้ำไม่ค่อยมีเลยช่างมา นี่ก็มือซ้ายมือขวาเรานะครับผม อืม โอเคประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวหลังติดตั้งเสร็จรีวิวให้ชมเสียงนะครับ คัน DC เก้าสิบห้า วันนั้นทำฝนตกด้วยนะครับผมก็เลยเสร็จประมาณสองทุ่มแล้วก็ลูกค้าให้ ทำระบบแต่ลมให้ด้วยระบบปั๊มลม ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับผม วันนี้เราก็เริ่มงานตั้งแต่บ่ายสามนะครับผม ก็ระยะ ทำก็ใช้เวลาสี่ชั่วโมงครับสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง ก็ดูเครื่องไม้เครื่องมือครับผมขนมาเต็มรถเลยนะครับผม เพื่อมาทำรถเกี่ยวนะครับผมจะใช้เครื่องมือน้อยไม่ได้นะครับผมเพราะว่าต้องใช้อุปกรณ์เยอะ ไม่ใช่ว่าพกแค่คีมล็อกตัวเดียวถอดทั้งคันแบบนี้ไม่ได้นะครับ ก็เริ่มมืดแล้วนะครับผม ติดตั้งก็ครบทุกอย่างนะครับผม นี่ครับทุกอย่าง ตำแหน่งที่เดิมเหลือถ้อยเสียก็เสร็จแล้วนะครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมก็ติดต่อตั้งแต่เนิ่นๆนะครับ จะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้ ไม่รับนะครับผม ต้องเนิ่นๆไว้นะครับผมเพราะว่าจะได้ดูคิวงานหน้าร้านเพราะว่าช่างก็มีงานหน้าร้านนะครับผมงานส่งต่างจังหวัดด้วย ว่างานรถไถก็เยอะนะครับผม เนิ่นๆล่วงหน้าไว้จะได้ทำใจเย็นๆนะครับผม จะรีบร้อนปุ๊บปั๊บไม่ได้อันนี้ก็เริ่มเชื่อมถ้อยเสียแล้วนะครับผม อินตรงอินเตอร์ทุกอย่างที่เดิมนะครับผมเนี่ยเทอร์โบที่เดิม ไม่โยกไม่ย้ายนะครับผมไม่แต่งไม่ดัดแปลงสภาพรถอะไรใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นถ้อยเสียนะครับผมจะทำใหม่ โอเคเดี๋ยวมืดๆก็น่าจะได้ยินเสียงแล้วนะครับผมเดี๋ยวรีวิวให้ชมต่อ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผมทุกอย่างตรงรุ่นตรงจุดนะครับผมเนี่ยโอ้มองไม่เห็นเลยมืดมากนะครับผมตรงนี้ก็ประกอบกับให้ที่เดิม มาฟังเสียงด้านหลังกันหน่อยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผมมืดแล้วไม่อยากเร่งเยอะนะครับผมถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับอู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับผม กับ DC หนึ่งร้อยห้า X วันนี้ส่งงานที่มหาสารคาม กุดลังนะครับผม เสียงโบหวานๆโอเคครับผม